กินลูกชิ้นปลา
เยอะมากนะฮะอารามตะโอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะเชียนปู
ลูกชิ้นอะไรมีไส้อ่ะ
อันนี้เฉียนปุล่าจะเป็นออกแนวเหมือนทอดมันไต้หวัน
ลา
คือจะทำมาจากปลา
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะพี่เจมมองอะไรอะคะ
คนเยอะกลัวมันหมดอ่ะ
ไม่หมดค่ะ เรามีเติมตลอดค่ะ
จริงนะ
เขามีเติมตลอดเห็นไหม
จริงค่ะ
เหล่ตามทุกจานเลยตอนนี้
อ่ะมาดูในโซนนี้เป็นโซนพวกเนื้อเนื้อสัตว์
ตรงนี้ เป็น โซนซีฟู้ด
ซีฟู้ดอ่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเจี๊ยบตักเลยดีกว่า
อ่าไม่ต้องตักได้เราเตรียมไว้ที่โต๊ะแล้วค่ะ เชิญที่โต๊ะได้เลยค่ะ
โชคดีได้เกิดเป็นดาราครับ น่าทานมากมาคุยถึงเรื่องของน้ำซุปดีกว่าที่นี่ไม่เหมือนใครเพราะเขามีหลายรสชาติ
ได้ค่ะ มีทั้งหมดหกน้ำซุปให้เลือก ลูกค้าสามารถเลือกได้สองสูตร จะมีไม่เผ็ดสามสูตร เผ็ดสามสูตร
อืม
ค่ะ
อ่ะ ไม่เผ็ดก็จะมีชาบูไต้หวัน
ครับ
คืออันนี้
คืออันนี้เลย
อันนี้ชาบูไต้หวัน
แล้วก็ซุปยาจีน ซุปเห็ดหอม ซึ่งเป็นมังสวิรัติ
มีอะไรอีกคะ
ก็จะมีซุปต้มยำ
ซุปต้มยำก็จะเป็นต้มยำแบบ
ต้มยำน้ำใส
แบบไทย
จะมีซุปพริกไทยดำ ซึ่งจะเป็นเผ็ดร้อน ซุปเผ็ดก็จะเป็นซุปหม่าล่า ซุปหม่าล่าเขาจะออกมาทานกันช่วงหน้าหนาวของไต้หวัน คือจะเป็นสมุนไพรจีน
เออ ฮะ
ฝั่งร้อน
กินร้อนช้อนกลางล้างกระทะให้เรียบร้อย
<laughs> ล้างมือนี่
ถูกต้องฮะก่อนรับประทานอาหารนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้นะคะเป็นเนื้อตัวที่คุณเอ๋บอก
เป็นเนื้อ เนื้อสันนอก สันคอ แล้วก็ลูกมะพร้าว
ค่ะ
มีเนื้อทั้งหมดกี่แบบกี่ชนิดอืม
อะไรใหม่ เนื้อวัวสามเนื้อหมูสาม
ครับ
แล้วก็มีเนื้อไก่
ครับ
นี่ไงเริ่มโซโล่แล้วไงเอามา
อันนี้ก็จะออกเหนียวกรุบๆนิดๆนะฮะแต่ก็มีความนุ่มของเนื้อนะฮะแล้วแต่คุณชอบ
สันคอหมูนุ่มมาก
นะฮะ
แล้วก็อร่อยมากน้ำจิ้มอ่ะอร่อยมากมีความเผ็ดหอม รสชาติกลมกล่อมมากคือด้วยไข่อ่ะแล้วก็ตัวตัวไข่อ่ะมันทำให้
ใช่ ตัวไข่ทำให้กลมกล่อม
ทำให้มันกลมกล่อมมากนะคะมีความเหนียว
อันนี้จะเป็นไส้ไข่เค็มลาวาค่ะ
เหรอฮะนี่แหละที่ผมต้มไว้แล้วน้องปายเอาไปอะครับ
ระวังร้อนที่ไส้
อืม
ผมนี่แหละฮะเป็นชิ้นเดียวที่ผมต้มแล้วผมปั้นของผมจน
ใส่เข้าไปใหม่เลยพอเวลากัดเข้าไปอ่ะข้างในมันจะมีความเค็มแต่อร่อยมาก
กินเองไม่ได้ ไว้ ไว้ใจเพื่อนไม่ได้แหละเรื่องลูกชิ้นนะ
เค็มหมด
ลูกชิ้นหมูไต้หวัน
หมู
love มากอันนี้อร่อยสุด อันนี้เป็น
เอ่อรวมนี้เป็นไข่ปลาค่ะ
ไข่ปลาไข่ปลา อันนี้เป็นไส้ชีสเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงมันจะเข้ากันไหมนะ
ชีสค่ะ
มาล่าต้องบอกว่ารสชาติจัดจ้านมากครับคุณผู้ชมครับเป็นของเราก็คือรสชาติต้มยำแบบ แซ่บๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
จะเผ็ด จะเผ็ดแนวเครื่องเทศอะค่ะอ่า
ใช่เผ็ดเครื่องเทศเผ็ดร้อน
อันนี้เป็น มีผัดฮ่องกงเพราะว่าในไลน์ของบุฟเฟ่ต์นะคะก็ยังมีนอกจากเป็นแบบเป็นเนื้อสดของสดแล้วยังมีของ
ก็จะมีมีผัก มีหมูซีอิ๊ว มีอะไรเงี้ยเป็นข้าว
อืม อันเนี้ยกรุบกรอบ
พี่เจี๊ยบเข้าไปดูไหม นี่เดี๋ยวเก็บไว้ให้เลยคุณเอ๋คะรบกวน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะมีผัดฮ่องกงนะครับสูตรเด็ดของ ร้านนี้ทำยังไงเชิญในครัวครับ ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูครับคุณผู้ชมครับหมี่ผัดฮ่องกงนะฮะสูตรเด็ดของฟูฟูชาบูไต้หวันนะฮะทำออกมาเป็นไงพี่เรืองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ครัวคนการจะจัดการให้ยังสะสมพร้อมไหมครับพี่เรืองครับ
พร้อมค่ะ
ลุยได้เลยครับ
ค่ะ น้ำมันเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ
อ่า
ตามด้วยแครอทแล้วก็อันนี้ค่ะ
ที่ไหน
แล้วก็ตามด้วย
กะหล่ำป
กะหีล่ำปีค่ะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
นะฮะ กรอบๆเลยนะ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ไปแล้วนะฮะตามด้วยซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
นี่นะฮะฝีมือคนไทยครับผัดหมี่ที่บอกว่าอันนี้เขาออกเข้มข้นโดยฝีมือคนไทยคนนี้ครับพี่เหลืองครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างหมี่ผัด
อืม
กับผัดกรอบ
ไม่ใช่หมี่ผัดทั่วไปอย่างที่คุณสัมผัสกันแล้วกันลองมาสัมผัสกันดูนะฮะ รับรองคุณจะติดใจมาแล้วต้องมาอีกอย่างแน่นอนครับนั่นก็คือร้าน
ฟูฟูชาบูนั่นเองค่ะอยากให้มาชิมจริงๆเพราะว่าอร่อยมากๆของสดน้ำซุปรส
ครับ นะ เข้ามาอย่างนี้มีเวลาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ต่อคนฮะ
เอ่อเวลาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า
อืมอิ่มแล้วสบายๆตึงๆ
ต่อท่านก็จะเป็นสี่เก้าเก้าบวกบวกซึ่งเน็ตอยู่ที่ห้าแปดแปด
ห้าร้อยแปดสิบแปดบาท
รวมทุกอย่าง
รวมแว็กรวมอะไรหมดแล้ว
อ่าใช่
นะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดวันจันทร์ถึงศุกร์เปิดเที่ยงถึงสี่ทุ่มเสาร์อาทิตย์เปิดสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
ร้านดีๆแบบนี้อร่อยแบบนี้แน่นอนฮะเราก็มีสิ่งดีๆมอบให้นะครับนั่นก็คือซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ครับ เอาละครับท้ายสุดนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านผู้น่ารักคนนี้นะครับขอบคุณคุณเอครับนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะกลับมาพบกันใหม่ศุกร์หน้าสี่โมงครึ่งกับร้านอร่อยๆทั่วเมืองไทยนะครับกับอร่อยช่องห้าครับลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับนะฮะ
ขอบคุณคุณเอมากนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกชิ้นได้แล้วพี่เจี๊ยบ
ร้อนอยู่เลย
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
เอาไปฟิตให้ฉันด้วย